วิดีโอแนะนำโปรแกรมจำลองห้องเรียนร่วมเพื่อฝึกการจัดการห้องเรียนที่มีนักเรียนออทิสติก Inclusive Classroom Simulation (ICS) โปรแกรม ICS ถูกจัดทำขึ้นเพื่อให้นักศึกษาครูได้ฝึกปฏิบัติในสถานการณ์จำลอง และให้อาจารย์ได้ไปใช้เป็นสื่อการสอนการจัดการห้องเรียนที่มีเด็กพิเศษ อย่างเด็กออทิสติกเป็นต้น การใช้งานแบ่งเป็น 2 ส่วน ในส่วนแรกคือของอาจารย์ที่ควบคุมฉากจำลองผ่านคอมพิวเตอร์ และส่งไปยังแว่น VR ของนักศึกษาครูที่มองเห็นฉากจำลองผ่านแว่น VR นี่คือผ่านภาพการใช้งานโดยรวม และภาพตัวอย่างการ set up ที่หน้าห้องเรียน ต่อไปนี้คือมุมมองของนักศึกษาครูที่มองเห็นฉากจำลองผ่านแว่น VR โดยสามารถหยิบจับของในฉาก เปลี่ยนสไลด์ หรือหยิบโปรไฟล์ของนักเรียนที่มีอาการออทิสติกมาดู เพื่อที่จะใช้ประเมินการจัดการพฤติกรรม โดยสามารถตอบสนองกับสถานการณ์ตรงหน้า โดยการแสดงออกทางวาจาหรือว่ากริยา เพื่อให้อาจารย์ที่กำลังควบคุมสถานการณ์ผ่านคอมพิวเตอร์อีกเครื่องอยู่นั้น ให้คำแนะนำแก่นักศึกษาครูในพฤติกรรมที่ควรกระทำหรือไม่ควรกระทำ ต่อไปนี้คือมุมมองของอาจารย์ ผู้ควบคุมสถานการณ์จากจอคอมพิวเตอร์ จะเห็นว่ามี Control Panel ทางด้านขวา ที่สามารถควบคุมสถานการณ์ของทั้งห้องเรียน และสถานการณ์ของนักเรียนที่ระบุเป็นบุคคล โดยเฉพาะนักเรียนที่มีปัญหาทางพฤติกรรม เพื่อที่จะดูการตอบสนองของนักศึกษาครูต่อพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ เหล่านี้ และให้คำแนะนำต่อไป วิธีการใช้งาน สิ่งที่ต้องมีในการใช้งานโปรแกรมคือ PC ที่สามารถเชื่อมต่อกับแว่น VR ได้ โดยทำการเชื่อมต่อตัว PC และ VR เข้าด้วยกัน หลังจากนั้นเพียงแค่เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมา ก็สามารถใช้งานได้ทันทีโดยไม่ต้อง install